สวัสดีครับเนี่ยวันนี้มีคนถามผมมาเยอะนะครับว่า รถนะครับ6รูนะครับใส่5รู โดยไม่ใส่อะแดปเตอร์นะครับใช้แปลงดุมเจาะดุมเอานะครับ ล้อมันจะขนาดไหน นี่ผมมีโอกาสนะครับ All New ผมเลยเอามาให้ดูนะครับเอาดูข้างๆก่อนคันนี้ไม่มีอะแดปเตอร์นะครับใส่ล้อ5รูนะครับ ยาง245 275นะครับ ข้างหน้า24ข้างหลัง27นะครับ ข้างหน้าแปลงดุมนะครับ นี่ครับไม่มีอะแดปเตอร์นะ 8.5 นะครับ100 ดี ยาง24 27นะครับ ทรงหน้า2นะครับ ทรงหน้า2หลัง5นะครับมาดูข้างหลัง นะครับ ข้างหลังก็จะดุมเมานะครับไม่มีอะแดปเตอร์เหมือนกันนะครับ ใช้ยาง27นะครับล้อ8 นิ้วครึ่งนะครับผม นี่ครับหุบเข้าไปเลยนะครับ อันนี้คือไม่มีอะแดปเตอร์นะครับ ใส่5รูนะครับเจาะดุม ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับ ทางขวา นี่ครับ ประมาณนี้นะครับกับทรงนะครับหน้า2หลัง5นะครับยาง24 27ล้อ 8.5 ไม่มีอะแดปเตอร์ นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมฝากทิ้งท้ายไว้หน่อยนะครับ รถป้ายแดงนะครับ รถใหม่ๆนะครับช่วงนี้ปัญหาเยอะ นะครับ ก็อย่าเอาปัญหาตรงนี้นะครับ ไปกอบโกยนะครับเข้ากระเป๋าตัวเองนะครับ มัน ยังไงอะ สงสารครับคนที่ซื้อรถมานะครับ ไหนจะจ่ายค่างวดไหนจะเงินดาวไหนจะรถมีปัญหานู่นนี่นั่นพอมาแก้นะครับก็ไปหลอกเขาให้เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่แล้วไม่จบนะครับ เขาเครียดนะครับเขาเครียดสงสารเขานะครับ อย่าไปทำซ้ำเติมเขาเลยนะครับ ขอให้แบบ แก้ไขเขาถูกจุดอะไรประมาณนี้ครับ ของอะไรใช้ได้ก็ใช้ไปไม่ใช่เกียร์เปลี่ยนอย่างเดียวนะครับฝากไว้ใครจะเกลียดผมก็เกลียดได้นะครับ ไม่ว่านะครับ อันนี้คือเรื่องจริงที่เขาเจอกันมานะครับเห็นแล้วสงสารครับ นะครับบางคนเงินแต่ละบาทมันไม่ได้หาได้ง่ายๆครับ ฝากไว้ครับ